รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีแกเด็กใหม่ปะแกชื่ออะไรอะเราชื่อถั่วนะ
ส่วนเราพลอยนะ เป็นเพื่อนกับถั่ว
ใช่เราชื่อแบมยินดีที่ได้รู้จักพวกเธอทั้งสองคนนะ
แล้วแกย้ายมาจากโรงเรียนอะไรอะ
เราย้ายมาจากโรงเรียนบ้านหนองหอยอะพวกเธอรู้จักกันไหม
เราไม่รู้จักหอยอะไรหรอ
ก็โรงเรียนบ้านหนองหอยไงที่ไม่ใช่หอยใหญ่อะอุ๊ยอุ๊ยถึงเวลาแล้ว เดี๋ยวเราไปก่อนนะคุณครูเรียกพบ
อุ้ยจอบมาแล้วเหรอไปไหนมา เราไปเข้าห้องน้ำมา
ขออนุญาตเข้าพบค่ะ
แต่มึงอะจะตายไอ้สัตว์
แบมเราขอนั่งข้างแกได้ปะ
การที่เคย
โอเคได้เลย
มึงเคยเห็นอลิอลิเตอร์โรลเลอร์
เพื่อนตามมาเลยเพื่อนเพื่อนตามมาเลยเพื่อนเพื่อนตามมาเลย
อันนี้อ่างอันนี้อันนี้อ่างวะ
มาเลยครับผม กูเองเพื่อน
เฮ้ยพวกแกเบาๆหน่อยเราจะทำงานเราไม่มีสมาธิทำงาน
ทำไมอ่ะ ก็เราเล่นเกมอยู่อ่ะ แกไม่ยุ่งอะไรกับฉันด้วยอ่ะ
เอ้ยวันนี้มีเพื่อนใหม่มา ย้ายมาจากโรงเรียนอื่น นี่ไงเพื่อนมาแล้ว เดี๋ยวให้เพื่อนแนะนำตัวให้เราฟัง
สวัสดีเพื่อนๆเราชื่อแบมนะย้ายมาจากโรงเรียนอื่นวันนี้ เราจะมาเรียนที่นี่นะวันแรก
สตรอเบอรี่มากเลย
อันแม่งตายบ่อยชิบหาย
ตาย
เล่นเล่นเลยวะเล่นวันไอ้
โอ้ยโอ้ยโอ้ยขาเจ๊กูตีขาเจ๊ที
เฮ้ย แกทำอะไรเพื่อนเราอะเฮ้ย อ
ไม่ยุ่งวะเป็นไรบ้างไหมเราช่วยนะ
เราไม่เป็นไรมาก เราให้เจ็บนิดหน่อย
โอ้ยเดี๋ยวเราไปกระทืบตรงนั้นกันนะ ไป
แกดูดิไอ้เด็กใหม่เพิ่งเดินผ่านไปเมื่อกี้เนี่ยฉันไม่ชอบหน้ามันเลย
ฉันก็ไม่ชอบมันหรอก ตอนแรกฉันคิดว่ามันจะอยู่คนเดียวกับฉัน ฉันตกใจหมด
เออ เนี่ย ถ้าเราเจอมันแกว่าไหมเราต้องเดินชนมันแรงๆสักหน่อยละ
เลิศฉันว่าเลิศความคิดนี้ดี
เริ่มเลยไหมวันเนี้ย
เอาเลย
เออได้
พี่รู้เรื่องหมดแล้วนะที่พวกแกไปทำร้ายเพื่อนอะพี่ว่าแกไปขอโทษเพื่อน
เราไปขอโทษเพื่อนกันดีไหมวะ
เอาไงอะก็ดีนะเราไปขอโทษ
กูว่าเราทำเกินไปแล้วรอบนี้
ดีเลยมันโกรธเอาเลยมั้ง
ไม่โกรธหรอกกูว่า
มันได้อภัยเราบ้าง
ให้มึงเชื่อกูดีวะ รอบนึงรอบนึงเฮ้ยแกเราขอโทษนะ จริงๆเราไม่ได้ตั้งใจอะ
เราขอโทษจริง
เราโทษจริงๆ เราสำนึกผิดแล้ว
เราขอโทษนายนะที่เราเตะนาย
เราขอโทษจริงๆนะเราไม่ได้ตั้งใจ
เราไม่อยากทำ
เราขอโทษได้ไหม
ได้
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรยังไงแล้วก็เป็นเพื่อนห้องเดียวกันมีอะไรก็คอยปรึกษากันก็ได้
ขอบใจมากนะ
เราขอบใจนะที่เรานะ
ไม่เป็นไรเราขอบใจมากเลยนะ เราสำนึกผิดแล้ว
คนเราก็ปรับเปลี่ยนกันได้
เออ
เราให้อภัยพวกนายเสมอ ขอบใจมากที่หลังเราจะไม่ทำอีกแล้ว
ใช่ขอบใจนายมากนะ
โอเค
พอแล้ว
ดูดิอีเด็กใหม่เพิ่งเบิร์น
เฮ้ย เป็นไรมากปะ
เราไม่เป็นไร
อุ้ยทำไมเราช่วยตัวไหนกันนั่นเนี่ย
เด็กดอก
เอายัง ไม่เอาเอา
แกมันเดินมาแล้วเริ่มเลยเนาะ เอาเลย เอาเลยได้ สวัสดีแกเด็กใหม่ปะ
ใช่
แกชื่ออะไรอะ
เราชื่อแบม
เราถั่วนะ
เราจอบนะ
แกย้ายมาจากที่ไหนอะ
เราย้ายมาจากโรงเรียนพัฒนาเอ้ยย้ายมาจากเอาเอาเอาโรงเรียนอะไรดีวะ